กรรมความรัก ในทางพุทธศาสนาหมายถึงผลขององค์การกระทำที่เกี่ยวข้องกับความรัก ทั้งในอดีตและปัจจุบันซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความผิดหวัง เสียใจหรือสมหวังในความรักการบรรเทากรรมนั้นไม่ได้หมายถึงการลบล้างกรรมโดยตรง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ความคิดและจิตใจให้ดีขึ้นซึ่งสามารถทำได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ 1. ยอมรับและเข้าใจกรรม เข้าใจว่าความรักเป็นผลของกรรมเก่าร่วมกันกับอีกฝ่าย ไม่โทษตนเองหรือโทษคนอื่นแต่เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น 2. ปรับปรุงจิตใจและพฤติกรรม ฝึกเมตตาไม่อาฆาตพยาบาทหรือผูกเวร รักษาศีลห้าเพื่อไม่สร้างกรรมใหม่ที่ทำให้ความรักพัง ฝึกให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร 3. ทำบุญเพื่อเสริมบุญด้านความรัก ทำบุญถวายสังฆทานอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในความรัก ปล่อยสัตว์ เช่นปลานก อุทิศให้กับความรักที่ไม่สมหวัง สวดมนต์แผ่เมตตาให้ตนเองและคนที่เคยเกี่ยวข้องในความรัก 4. พัฒนาตนเองให้มีความสุขในตัวเอง อย่ายึดติดกับความรักมากเกินไปเพราะทุกอย่างเป็นอนิจจัง ดูแลตนเองให้มีสุขภาพจิตดีและมีความสุขจากภายใน ฝึกสมาธิเพื่อให้ใจสงบและไม่ฟุ้งซ่านเรื่องอดีต 5. วางกรรมเก่าและเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ ไม่ไปยึดติดกับอดีตแต่ให้เรียนรู้ หากทำตามนี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้นลดความทุกข์จากกรรมความรักและเปิดโอกาสให้พบความรักที่ดีขึ้นในอนาคต หากทำตามนี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้นลดความทุกข์จากกรรมความรักและเปิดโอกาสให้พบความรักที่ดีขึ้นในอนาคต